โอเคก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะสำหรับวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กับแอป Fast Wallet นะ เป็นอ่าแอปพลิเคชันหาเงินนะตัวนี้อ่ะแล้วก็เมื่อทำการดาวน์โหลดเสร็จก็กดเปิดเข้าไปเลยนะ โอเค อันนี้เราเข้าหน้านี้ไปอยู่แล้วนะเมื่อทุกคนกดเข้ามาแล้วก็ให้กดมาตรงคำว่าของฉันตรงด้านล่าง แล้วมันจะมีตรงด้านบนที่ให้เราทำการล็อกอินเชื่อมต่อกับ Google เนาะแล้วเราก็จะได้มาที่ สามพัน เหรียญเนาะ สามพัน เหรียญก็จะประมาณ สิบ บาทนะนี่กดมาตรงหน้าแรกจะบอกจำนวนเงินอยู่ประมาณ สิบ บาท ขั้นต่ำในการถอนของแอปนี้เนี่ย เรากดมาดูก่อนนะกดกระเป๋าสตางค์ แล้วก็กด ตรงนี้ก็ได้เพิ่มช่องทาง นี่นะจะใช้อยู่ที่ หนึ่งหมื่น เหรียญเนาะตอนนี้เราสมัครมาใหม่ก็ได้ สามพัน เหรียญก็อีกประมาณ เจ็ดพัน เหรียญเนาะเดี๋ยวมีสองช่องทางก็คือ TrueMoney กับ ยู เอส ดี ที เนาะ อ่ะแล้วเรากดมาดูที่ TrueMoney นะ TrueMoney ก็ ให้ใส่ เบอร์ TrueMoney นะ แล้วก็ใส่ชื่อใส่อีเมลไปแล้ว โอเค อันนี้เราก็ต้องขอเล่นให้มันครบก่อนแล้วกันแล้วค่อยใส่ ส่วนของ ยู เอส ดี ที ก็ ใส่เป็นลิงก์ ลิงก์อ่ะเหรียญนะเหรียญ ยู เอส ดี ที แล้วก็ชื่อชื่อภาษาอังกฤษเอานะ อันนี้ก็น่าจะเป็นกระเป๋าหรือเปล่าไม่แน่ใจ โอเค แล้วก็วิธีการเล่นวิธีการหาเหรียญนะก็จะมี วิธีการเชิญเพื่อนแล้วก็ดาวน์โหลดแอปนะ เชิญเพื่อนแล้วให้เรามากดที่เมนูหน้าแรกนะ แล้วก็ เลื่อนๆลงมา มันก็จะมี พวกอะไรเนี่ย อ่ะ กดไปตรงนี้ก็ได้ที่มีเขียนว่าหนึ่งเหรียญเนี่ย โอเค รอสักครู่นะ ทีนี้มันก็จะขึ้นเป็นเกมขึ้นมาเนาะ ให้เราทำการกดเข้าไปแล้วมันจะเด้งไปที่หน้า Play Store ให้เราดาวน์โหลดเกมนั้นนะ เนี่ย เราอยากดาวน์โหลดเกมไหนมาเล่นก็ได้เลยนะ แล้วก็ดูเหรียญดูอะไรเนี่ย เห็นไหม ถ้าเราเล่นเกมนี้ เราก็จะได้ประมาณสามร้อยเจ็ดสิบห้าเหรียญเนาะ เวลาเราจะเล่นเราก็กดตรง Play Now ตรงเนี้ย กดไปเลยเขียวๆ มันก็จะเด้งไปที่ Play Store ให้เราดาวน์โหลดเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเกม อ่ะ อันนี้ได้เยอะไหม ไม่ใช่ สี่ร้อย ก็มีประมาณนี้เนาะ ก็ดาวน์โหลดเกมดาวน์โหลดอะไรมาเล่น เป็นคล้ายๆแอปดาวน์โหลด เกมประมาณนี้ อ่า แล้วอีกวิธีหนึ่งก็คือวิธีการเชิญเพื่อนนะ กดไปที่ของฉันแล้วก็คำว่าเชิญชวนตรงนี้ เชิญเพื่อนตรงนี้แล้วก็จะสามารถได้รับเหรียญเหมือนกันเนาะ ในส่วนตรงนี้ โอเคสำหรับแอปนี้เนี่ยใครเคยเล่นแล้วถอนได้ก็มาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ แล้วก็เพิ่งดาวน์โหลดมาเล่นกัน เพิ่งจะมาทำคลิปหลังจากที่หายไปประมาณหนึ่งเดือนได้เลยนะ เอาล่ะแล้วก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราก็ต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า